สำหรับนักอ่านนิยายแล้ว ถ้าได้ยินชื่อของ Tom Clancy ก็คงจะนึกถึงนักแต่งนิยายชื่อดังผู้ล่วงลับ ผู้เป็นเจ้าของนิยายแอคชั่นสายทหารชื่อดังมากมายหลายเล่ม ไม่ว่าจะเป็น The Hunt for Red October The Sum of All Fears Without Remorse กับตัวเอกสุดโด่งดังอย่างแจ็คไรอันที่โลดแล่นอยู่ในวงการนิยายติดอันดับขายดีมานับ 10 ปี แต่นอกจากจะทิ้งผลงานระดับตำนานเอาไว้ในวงการนิยายแล้ว Tom Clancy ก็ยังถือได้ว่าเป็นหนึ่งในชื่อที่มีความสำคัญอย่างมากในวงการวิดีโอเกมด้วย และแม้ผลงานนิยายของ Tom Clancy จะมียอดขายระดับ 100 ล้านชุด แต่ความสำคัญของเขากับวงการเกมและมรดกที่เหลือทิ้งไว้ ก็ถือว่ามีความสำคัญและก็น่าสนใจไม่แพ้กัน วันนี้เราขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Tom Clancy ในมุมที่ใกล้ชิดกว่าที่เคย Tom Clancy หรือชื่อจริงคือโทมัส ลีโอ แคลนซี่ จูเนียร์นักเขียนนิยายชาวอเมริกัน ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงนิยายสายทหาร จุดเด่นของนิยาย Tom Clancy คือความแน่นและก็สมจริงในด้านรายละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยีและก็ยุทธวิธีในการรบ Tom Clancy มีนิยายขายดีขึ้นแท่นกว่า 19 เรื่อง และก็มียอดพิมพ์นิยายทั้งหมดเกิน 100 ล้านเล่ม Tom Clancy เปิดตัวในฐานะนักเขียนชื่อดังอย่างเป็นทางการในปี 1984 โดยการขายงานเขียน The Hunt for Red October ไปในราคาถึง 5,000 เหรียญ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ผลงานของเขาหลายเรื่องเช่น The Hunt for Red October Patriot Games Clear and Present Danger และก็ The Sum of All Fears ก็ล้วนถูกนำไปสร้างเป็นหนังชื่อดังที่ประสบความสำเร็จทั้งนั้น แม้จะล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ผลงานจักรวาลนิยายของแคลนซี่ก็ยังคงถูกหยิบมาสานต่อและก็มอบความสนุกให้กับแฟนๆ ซึ่งมีทั้งนิยายภาคต่อที่ถูกหยิบมาสานต่อโดยนักเขียนท่านอื่นๆ หรือการหยิบเอาเนื้อหาของนิยาย Tom Clancy ไปดัดแปลงเป็นทั้งภาพยนตร์และก็ทีวีซีรีส์แบบต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน ถ้าจะย้อนกลับไปตั้งแต่ก้าวแรกที่ชื่อของ Tom Clancy เข้ามามีส่วนร่วมกับวงการเกม เราก็ต้องหมุนเวลากลับหลังไปที่ปี 1987 กับเกมจำลองการสู้รบโดยเรือดำน้ำ สร้างจากงานเขียนชิ้นแรกของเขาอย่าง The Hunt for Red October เกมนี้พัฒนาโดยทีมงาน Grand Slam Entertainment เพื่อลงให้กับเครื่อง IBM PC C64 และ Amiga นิยาย The Hunt for Red October ถูกนำไปพัฒนาเป็นเกมอีกหลายครั้งอย่างเช่นเกม Red Storm Rising หรือการนำ The Hunt for Red October กลับมาพัฒนาใหม่ถึง 2 รอบในปี 1990 โดยทีม Grand Slam Entertainment และก็ Nintendo โดยภาคที่ถูกพัฒนาโดย Nintendo นั้นน่าจะเป็นเกม Tom Clancy เกมแรกที่เด็กหนวดหรือว่าเกมเมอร์วัยกลางคนหลายๆ คนได้สัมผัส เพราะว่าลงให้กับเครื่องอย่าง NES SNES และก็ Game Boy ฟังมาจนถึงตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า Tom Clancy น่าจะโด่งดังในวงการนิยายหรือภาพยนตร์ซะมากกว่า และ Tom Clancy ก็ไม่น่าเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรกับวิดีโอเกมแบบเต็มตัว แต่เพราะอะไรชื่อของ Tom Clancy กลับผูกพันกับวิดีโอเกมมากที่สุด เรื่องราวทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นในปี 1996 หลังปล่อยให้ทีมงานอื่นนำผลงานนิยายของตนเองไปสร้างเป็นเกมอยู่นาน ในที่สุด Tom Clancy ก็ตัดสินใจร่วมลงทุนก่อตั้งทีมพัฒนาเกมเอง ภายใต้ชื่อ Red Storm Entertainment แม้จะสร้างชื่อและโด่งดังในฐานะเกมแนวแอคชั่น แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าผลงานชิ้นแรกที่พ่วงชื่อ Tom Clancy กลับเป็นเกมวางแผนสลับตากันเดินในชื่อ Tom Clancy's Politica ออกวางจำหน่ายบนเครื่อง PC และก็ Macintosh ในปี 1997 เนื้อหาในเกมเกิดขึ้นหลังการเสียชีวิตของประธานาธิบดีบอริส เยลซิน ผู้เล่นต้องอาศัยการวางแผนสวมบทเป็นหนึ่งใน 8 ฝ่ายภายในสหพันธรัฐรัสเซีย หาทางเข้าครอบครองประเทศให้สำเร็จ แม้จะเป็นผลงานชิ้นแรกที่ติดชื่อ Tom Clancy แบบเป็นทางการ แต่ Politica ก็กลับไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ตัวเกมได้รับคะแนนรีวิวไปแบบกลางๆ ข้อเสียสำคัญที่ถูกติก็คือระบบการเล่นที่ตื้นเขินเกินไป และตัวเกมไม่ได้รับการขัดเกลาเท่าที่ควร แต่แล้ว Red Storm Entertainment ก็สร้างชื่อเสียงได้สำเร็จในผลงานชิ้นที่ 2 อย่าง Dominant Species ซึ่งเป็นเกมวางแผนการรบแบบ RTS สงครามไซไฟเกมแรก ๆ ที่พัฒนามาใช้กราฟิกแบบ 3 มิติ Dominant Species ได้รับการตอบรับอย่างดี และส่งให้ชื่อ Red Storm เริ่มกลายเป็นที่รู้จักภายในวงการเกม และแล้วในผลงานชิ้นที่ 3 ของค่าย ทีมงาน Red Storm Entertainment ก็ได้สร้างสุดยอดเกมยิงที่ได้ปฏิวัติวงการ และก็ส่งให้ชื่อ Red Storm Entertainment กลายเป็นสุดยอดทีมพัฒนาชั้นนำของโลก กับผลงานที่มีชื่อว่า Tom Clancy's Rainbow Six จุดเด่นของ Rainbow Six คือการฉีกตัวเองออกจากเกมยิง FPS เกมอื่นๆทั่วไปในท้องตลาด โดยในตอนนั้นเกมยิงบน PC กำลังนิยมมาก โดยเฉพาะแนว Run and Gun วิ่งยิงแหลกสาดกระสุนใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่กลับกัน Rainbow Six ได้รับการขนานนามให้เป็นเกม Tactical FPS หรือเกมยิงแนววางแผนเกมแรกของโลก ตัวเกมเน้นการวางแผน การจัดตำแหน่ง พร้อมๆกับความแม่นยำในการยิงและก็สายตาอันเฉียบคมของผู้เล่น เนื้อเรื่องในเกม Rainbow Six นั้นเกิดขึ้นในปี 1999 และ 2000 โดยเหล่าประเทศสมาชิกองค์การนาโตได้ร่วมมือกันจัดตั้งหน่วยรบพิเศษที่รวมเอาสุดยอดทหารของประเทศสมาชิกมารวมตัวกัน ในชื่อหน่วย Rainbow โดยมีเป้าหมายในการต่อต้านภัยก่อการร้ายสากล ภารกิจหลักในเกมภาคแรก คือการหยุดยั้งการแพร่กระจายของไวรัสอีโบลาสายพันธุ์ใหม่ ที่ตัวร้ายหลักของเกมต้องการใช้เพื่อทำลายมนุษยชาติและสร้างโลกใหม่ในฝันขึ้นมา เกม Rainbow Six ถูกพัฒนาไปพร้อมกับนิยายในชื่อเดียวกัน และเป็นเกมที่ส่งให้ประโยคอย่าง One Shot One Kill และก็ Tango Down ถูกฝังอยู่ในหัวใจของเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลก การที่ตัวเกมมีระบบ Multiplayer และก็โหมด Co-op สุดมัน ส่งให้ Rainbow Six กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเกม FPS ในยุคนั้น กำเนิดเป็นตำนาน Tom Clancy อย่างที่เรารู้จักกันดีมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากความสำเร็จของ Rainbow Six ทีม Red Storm ตัดสินใจหวนกลับไปพัฒนาเกมวางแผนอีกครั้งในเกมที่มีชื่อว่า Tom Clancy's Ruthless.com ซึ่งอาศัยโครงเรื่องจากนิยายของ Tom Clancy ในชื่อเดียวกัน ในเกม Ruthless.com ผู้เล่นต้องสวมบทเป็น CEO ของบริษัทซอฟต์แวร์ ที่อาศัยแผนการต่างๆ พาบริษัทตนเองขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด ตัวเกมรองรับทั้งหมด Single Player และก็ Multiplayer โดยมีผู้เล่นสูงสุดได้ 8 คนพร้อมกัน Ruthless.com ได้รับการตอบรับที่ไม่ค่อยดีเสียเท่าไหร่ โดยมีสำนักรีวิวหลายแห่งที่ติติงในเรื่องของความสั้นของโหมดเนื้อเรื่อง และก็ระบบสอนเล่นที่ทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร Red Storm น่าจะเริ่มค้นพบแล้วว่าหมายเด็ดที่สุดของค่าย ก็คือเกมอย่าง Rainbow Six นั่นเอง ทำให้มีการพัฒนาออกภารกิจเสริมตามออกมาในปี 1999 สำหรับ Rainbow Six ภาคแรก ภายใต้ชื่อ Rainbow Six Eagle Watch โดยเพิ่มภารกิจใหม่อีก 5 ภารกิจด้วยกัน ตัวละคร Operative ใหม่อีก 4 คน อาวุธใหม่ 3 ชนิด แล้วก็โหมด Multiplayer โหมดใหม่ ในที่สุดปี 2000 Ubisoft ก็เข้าซื้อทีม Red Storm ทั้งทีมแบบเป็นทางการ ส่งให้ Red Storm และก็ชื่อของ Tom Clancy เข้าไปอยู่ใต้สังกัด Ubisoft แบบเต็มตัว และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเห็นชื่อของ Tom Clancy ถูกใช้งานในเกมของ Ubisoft มาแบบต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่ Ubisoft จะเข้าซื้อทีม Red Storm สำเร็จ ตอนนั้นทีมงานกำลังพัฒนาเกมยิงตัวใหม่ที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าตำนานของชื่อ Tom Clancy อีกครั้ง ในผลงานที่มีชื่อว่า Ghost Recon Ghost Recon ภาคแรกออกวางจำหน่ายในปี 2001 เป็นเกมแรกในชื่อ Tom Clancy ที่ออกวางจำหน่ายใต้ปีก Ubisoft และเป็นอีกครั้งที่ทีม Red Storm ยกระดับเกม Tactical FPS หรือว่าเกมยิงแนววางแผนขึ้นไปอีกระดับ ภายในเกม Ghost Recon ผู้เล่นทำหน้าที่ควบคุมหน่วย Ghost หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพสหรัฐอเมริกา ภายในเกมเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 แต่ผู้เล่นสามารถเลือกออกคำสั่งทหารในควบคุม โดยการใช้หน้าจอแผนที่ Command Map ซึ่งสามารถสั่งการให้หน่วยเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ หรือควบคุมการยิงเป้าหมายได้ตามกำหนด เกมยังมาพร้อมกับระบบ skill ที่ทหารที่รอดชีวิตจากภารกิจต่างๆ จะได้รับแต้มไปเพิ่มค่าความสามารถ ในขณะเดียวกันทหารที่จบชีวิตในภารกิจจะจากไปแบบไม่มีวันกลับ ไม่สามารถถูกนำมาใช้ได้อีก ช่วยเพิ่มความกดดันในการเล่น เนื้อเรื่องในเกม Ghost Recon จะเกี่ยวข้องกับเหล่ากลุ่มชาตินิยมที่เข้ายึดครองรัสเซียสำเร็จ และก็มีเป้าหมายในการก่อตั้งสหภาพโซเวียตกลับขึ้นมาใหม่นำไปสู่ความขัดแย้งในหลายพื้นที่ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องส่งหน่วย Ghost เข้าไปควบคุมสถานการณ์ ตัวเกมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเยี่ยม และก็คว้ารางวัล Game of the Year มาครองจากสื่อหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็น IGN หรือว่า PC Gamer เกมนี้มันได้รับคำชื่นชมอย่างมากในเรื่องของระบบการเล่นที่เน้นความสมจริง ตื่นเต้น แล้วก็กดดัน ขณะเดียวกันในโหมด Multiplayer ก็รองรับผู้เล่นถึง 32 คน และก็เป็นเกม Xbox Live เกมแรก ๆ ที่ทำให้การเล่นเกมออนไลน์บนคอนโซลได้รับความนิยม Ghost Recon ยังถือเป็นผลงานชื่อดังที่ติดชื่อ Tom Clancy แต่ตัว Clancy เองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านเนื้อหาของเกมแต่อย่างใด ตรงกันข้ามกับ Rainbow Six ที่ตัว Clancy เขียนนิยายในชื่อเดียวกันออกมาพร้อมกับตัวเกม ทั้ง Rainbow Six และก็ Ghost Recon ได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และก็มีการปล่อยภาคต่อและก็ภาคเสริมตามหลังออกมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Rainbow Six Lockdown Ghost Recon Advanced Warfighter 1 และ 2 และก็ Ghost Recon Future Soldier ซึ่งทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แต่ในช่วงเวลาหลังปี 2005 เป็นต้นมา เกมทั้งสองตระกูลก็เริ่มมีความเป็นแอคชั่นแล้วก็ฉับไวมากยิ่งขึ้น ความเป็น Tactical หรือการวางกลยุทธ์ในเกม ก็เริ่มลดความสำคัญลงไปในเกมภาคหลังๆ ภายหลังมาค่าย Ubisoft ก็ได้ปล่อยชื่อ Tom Clancy ให้ทีมพัฒนาอื่นในสังกัดนำไปใช้สร้างเกมอื่นออกมาอีกหลายเกม และหนึ่งในเกมที่ผลักดันจนกลายมาเป็นซีรีส์หลักเทียบชั้นเกมรุ่นพี่ก็คือเกมสุดยอดสายลับในชื่อ Splinter Cell Tom Clancy Splinter Cell ออกวางจำหน่ายในปี 2002 ตัวเกมเป็นผลงานการพัฒนาของทีมงาน Ubisoft Montreal และก็เป็นอีกครั้งที่แม้ตัวเกมจะติดชื่อ Tom Clancy เอาไว้ แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับตัวเกม ซึ่งผู้เขียนบทตัวเกมนี้ก็คือ JT Petty ผู้มีผลงานล่าสุดอย่างเกมสยองขวัญ Outlast แล้วก็เกม The Walking Dead Season 2 เนื้อหาในเกม Splinter Cell เป็นเรื่องราวของตัวเอกอย่างแซมฟิชเชอร์สายลับสังกัดหน่วย Third Echelon หน่วยลับขององค์กร NSA เนื้อหาใน Splinter Cell มักจะเกี่ยวข้องกับการหักหลัง ทฤษฎีสมคบคิด แล้วก็ภัยก่อการร้ายข้ามโลก ในด้านของระบบการเล่น ตัวเกมเป็นเกมแอคชั่นรอบเลนที่เน้นการซ่อนตัว มากกว่าจะเป็นการใช้อาวุธไล่ยิงจัดการศัตรู ผู้เล่นจะต้องอาศัยอุปกรณ์ที่มี รวมไปถึงการใช้เงามืดซ่อนตัวไปทำภารกิจให้สำเร็จ Splinter Cell เปิดตัวเป็นเกมฮิตชื่อดัง แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีทันที ตัวเกมได้รับคำชื่นชมอย่างสูงในด้านระบบการเล่น ไปจนถึงภาพกราฟิกและแสงเงาอันงดงาม ด้วยกระแสตอบรับอันดีเยี่ยมก็ส่งให้ Ubisoft เข็นภาคต่อของ Splinter Cell ตามมาอีกหลายต่อหลายภาค จนถึงภาคล่าสุดอย่าง Blacklist ที่ออกวางจำหน่ายในปี 2013 ก่อนที่ชื่อ Splinter Cell จะเงียบหายไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความสำเร็จของ Splinter Cell และ Ghost Recon ช่วยตอกย้ำว่าชื่อของ Tom Clancy ถูกผูกติดกับเกมแนวสายลับหรือหน่วยรบพิเศษไปแล้ว แม้ตัว Clancy เองจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเกมเหล่านี้ แต่ชื่อของ Clancy ก็ดูเหมือนจะดึงดูดให้เกมเมอร์หันมาสนใจได้เป็นอย่างดี ขณะที่ทางค่าย Ubisoft เองก็เหมือนจะรู้ดีว่าชื่อของ Tom Clancy ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้ตัวเกมได้จริงๆ ในปี 2008 ค่าย Ubisoft ตัดสินใจขอซื้อลิขสิทธิ์ชื่อของ Tom Clancy แบบเป็นทางการ ส่งผลให้ Ubisoft มีสิทธิ์ขาดในชื่อซีรีส์ Tom Clancy และสามารถพัฒนาเกมใหม่ออกมาได้ตามต้องการ ทาง Ubisoft ไม่ได้เปิดเผยจำนวนเม็ดเงินในการซื้อขายสิทธิ์ครั้งนี้ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็วิเคราะห์ว่า Tom Clancy น่าจะขายชื่อตัวเองไปในราคาหลักหลายสิบล้านเหรียญ ส่วนทาง Ubisoft ได้ออกมาแถลงการในตอนนั้นว่า ชื่อของ Tom Clancy จะช่วยทำเงินให้กับบริษัทได้มากถึงปีละ 5 ล้านยูโรเป็นอย่างต่ำ ซึ่งหากดูจากความสำเร็จของซีรีส์ Tom Clancy ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่า Ubisoft จะตัดสินใจได้ถูกต้อง นอกจาก Ghost Recon Rainbow Six แล้วก็ Splinter Cell ซึ่งถือเป็น 3 ทหารเสือหลักแล้ว ก็ยังมีเกมอื่นที่พ่วงชื่อ Tom Clancy อยู่อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น EndWar เกมวางแผนการรบจากปี 2008 ซึ่งมีเนื้อเรื่องเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ระหว่างกองกำลัง 3 ฝ่าย อันได้แก่สหรัฐอเมริกา ยุโรป และก็รัสเซีย จุดเด่นสุดล้ำของเกมอยู่ที่ระบบการบังคับยูนิตด้วยเสียง ผู้เล่นสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้มือ ใช้เพียงไมโครโฟนเพียงตัวเดียว เพื่อออกคำสั่งตัวละคร หรือควบคุมมุมกล้อง หรือจะเป็นเกม HAWX เกมขับเครื่องบินยิงกันแนวอาร์เคดหรือที่เรียกว่าไม่เน้นความสมจริงใดๆ เอามันกันอย่างเดียว HAWX วางจำหน่ายในปี 2009 และก็มีเนื้อหาเชื่อมโยงกับเกม Ghost Recon Advanced Warfighter 2 ด้วย ผู้เล่นรับบทเป็นเดวิดเครนชอว์อดีตนักบินของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ออกไปร่วมงานกับบริษัททหารรับจ้างทำภารกิจตามที่ได้รับคำสั่ง ก่อนที่เดวิดจะกลับเข้ามาประจำการในกองทัพอีกครั้ง เมื่อรับรู้ว่าความจริงแล้ว บริษัททหารรับจ้างเตรียมโจมตีประเทศของตัวเอง หลายคนน่าจะได้คำตอบแล้วว่าทำไมเราถึงได้เห็นชื่อของ Tom Clancy ติดอยู่ในวิดีโอเกมชื่อดังทั้งหลาย ถึงแม้ Tom Clancy จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาเกมชื่อดังหลายเกม ที่มีชื่อของเขาติดอยู่ แต่ตัวเขาเองก็นับได้ว่ามีส่วนสำคัญในการพัฒนา Rainbow Six ภาคแรก อันถือเป็นต้นกำเนิดของเกมอื่นที่ตามหลังมา จากปากคำของไบรอัน นับตัน ผู้ออกแบบ Rainbow Six ภาคแรก Tom Clancy มีส่วนร่วมอย่างมากในการพัฒนา Rainbow Six ทั้งในการเข้าร่วมระดมความคิดออกไอเดียต่างๆ ไปจนถึงการเป็นคนกลาง ช่วยติดต่อคนรู้จักในกองทัพสำหรับการจัดหาข้อมูล และก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องและแง่มุมหลายอย่างของตัวเกม หรือแม้แต่ในเกม Splinter Cell ที่ตัว Clancy ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกแบบโดยตรง แต่ตัวเกมก็ถูกระบุว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน Splinter Cell จะเกิดขึ้นในจักรวาลนิยายของ Tom Clancy เกรโก กอบบิเจ้าของตำแหน่ง Creative Developer ของเกม Splinter Cell ก็เคยเล่าเอาไว้ว่า Tom Clancy วางรากฐานและกฎสำคัญๆของเนื้อหาในเกมเอาไว้ เช่น ต้องไม่มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ถูกฆ่าภายในเกม หรือการที่จะไม่มีการนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหยิบมาใช้ประโยชน์ ซึ่งทำให้ตัวเกม Splinter Cell ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาของเกมบางส่วน หลังเกิดโศกนาฏกรรม 9/11 Tom Clancy จากโลกนี้ไปในปี 2013 หลงเหลือเพียงตำนานและก็แนวทางมากมายให้นักแต่งนิยายและก็คนทำเกมเดินตาม โดยหลังจากโลกสูญเสีย Tom Clancy ไป ค่าย Ubisoft ก็มีการพัฒนาเกมใต้ชื่อแบรนด์ Tom Clancy ออกมาอย่างต่อเนื่อง เกมของ Ubisoft ในยุคใหม่ ถึงแม้หัวใจหลักจะยังเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของเหล่าบุคคลในกองทัพ หรือหน่วยงานสายลับ และก็มุ่งเน้นการนำเสนออันน่าตื่นเต้น แต่แนวคิดในเรื่องของความสมจริงสมจังก็ดูจะถูกลดทอนลงไป แล้วก็แทนที่ด้วยความตื่นเต้นล้ำหน้าใหม่ๆ ที่เกินยุคสมัยที่ตัว Clancy เองจะคุ้นเคยไปอีกขั้น The Division เรื่องราวของสมาชิกหน่วย The Division กลุ่มสายลับที่แฝงตัวใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาอยู่ในสังคม และจะถูกเรียกใช้งานเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อเข้ากอบกู้สถานการณ์ เนื้อหาในเกมจะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส Green Poison ที่ทำให้สังคมทั่วโลกตกอยู่ในความโกลาหล ในเกมผู้เล่นสวมบทเป็นหน่วย The Division ที่ถูกส่งเข้าไปยังเมืองนิวยอร์กเพื่อหายาแก้ไวรัส และก็คืนความสงบกลับสู่เมืองให้ได้ Rainbow Six Siege ทิศทางใหม่ของซีรีส์ Rainbow Six ที่เปลี่ยนจากเกม Single Player มุ่งหน้าสู่เกมยิง Multiplayer แบบ Competitive เต็มตัว Rainbow Six Siege พาผู้เล่นไปตามติดเรื่องราวการต่อสู้ซ้อมรบของเหล่าสุดยอดมือพระกาฬที่ถูกคัดเลือกให้มาเข้าหน่วย Rainbow ตัวเกมเป็นเกมยิงแบบ 5vs5 ที่จุดเด่นก็คือเรื่องของความสามารถเหล่า Operator ที่มีความหลากหลาย และก็การต่อสู้ที่ใช้กลยุทธ์ของเหล่าผู้เล่น Ghost Recon Wildlands แล้วก็ Breakpoint ในขณะที่ Wildlands นำพาเนื้อหาการต่อสู้ของหน่วย Ghost ไปยังทิศทางใหม่ กับการต่อสู้เหล่าขบวนการพ่อค้ายาเสพติดในเม็กซิโก ภาคต่อของตัวเกมอย่าง Breakpoint ก็ได้มีการผลักดันพาตัวเกมเข้าสู่ยุคใหม่อีกระดับ พาผู้เล่นไปต่อสู้กับกองทัพหุ่นโดรนล่าสังหาร แทนที่ศัตรูจะเป็นคนทั่วๆไป นอกจากเกมข้างต้นที่วางจำหน่ายกันไปแล้ว Ubisoft ยังมีผลงานเกมที่พ่วงชื่อ Tom Clancy ที่กำลังพัฒนากันอยู่อีก 2 ผลงานณขณะนี้ ชิ้นแรกก็คือ Tom Clancy's The Division Heartland ผลงานเกมภาคแยกของซีรีส์ The Division ที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าจะเป็นเกม The Division ในรูปแบบ Free to Play พร้อมชูจุดเด่นในเรื่องระบบ PVP หรือว่าการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นด้วยกัน เกมที่ 2 คือ Tom Clancy's XDefiant เกมยิง FPS แบบทีม 6 ต่อ 6 ที่เป็นการหยิบเอาเหล่าตัวละครในกลุ่มองค์กรของเกมซีรีส์ Tom Clancy อันหลากหลายเกมมายำรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Wolves จากเกม Ghost Recon หน่วย Echelon จากเกม Splinter Cell ก็เหล่า Light Outcast กับ Cleaners จากเกม The Division ที่น่าสนใจคือในตอนเปิดตัวนั้น Tom Clancy's XDefiant พ่วงชื่อ Tom Clancy มาแบบเต็มรูปแบบ แต่ในภายหลังการโปรโมตต่างๆของตัวเกม ทาง Ubisoft ได้ตัดสินใจตัดชื่อ Tom Clancy ทิ้งไป โดยทาง Ubisoft เองได้ออกมาอธิบายว่าตัวเกม XDefiant จะมีการใส่ฝ่ายที่ไม่ได้อิงจากเกม Tom Clancy เข้ามาทำให้ทีมงานตัดสินใจนำชื่อ Tom Clancy ออกจากเกมไป ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ติดตามผลงานของ Tom Clancy ทั้งในรูปแบบนิยายต้นฉบับ หรือว่าภาพยนตร์ซีรีส์ทั้งหลาย แต่ในฐานะเกมเมอร์ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย ก็คือ Tom Clancy นั้นเป็นผู้ที่วางรากฐานสำคัญของวงการวิดีโอเกมเอาไว้ โดยเฉพาะในเกมยิงเชิงกลยุทธ์ เกมสายลับลอบเร้น ไปจนถึงเกมแอคชั่นสุดเท่ และแม้ว่าในปัจจุบันชื่อของ Tom Clancy ดูจะห่างไกลไปจากทิศทางดั้งเดิม ในตอนที่ตัวเขาก้าวเข้ามามีส่วนร่วมในวงการเกมครั้งแรก แต่จิตวิญญาณหลายอย่างของความเป็น Tom Clancy ก็ยังคงถูกสานต่อและก็มองเห็น สัมผัสได้ผ่านเกมยิงมากมายทั้งในและนอกค่าย Ubisoft เจ้าของลิขสิทธิ์ชื่อ Tom Clancy แบบเต็มตัว Tom Clancy จากโลกไปในปี 2013 โดยอายุ 66 ปี ทิ้งตำนานที่จะเป็นต้นแบบให้กับนิยาย ภาพยนตร์ และก็วิดีโอเกมไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว